ครับวันนี้ก็มาเฮ็ด อ่า ตัว ไส้โซ่เนาะ ตัวไส้โซ่ใส่ได้ใส่ง่ายขึ้น เฮ็ดให้คนพิเศษวันนี้เราคนพิเศษที่มามาร้านเนาะเพิ่นสั่งไว้อ่า แล้วก็เฮาเลยต้องได้เฮ็ดให้เด้ผลิตให้เด้อเดี๋ยวสินำส่งมื้อนี้ล่ะอ่าคำเลยส่งให้เนาะอันนี้เฮาก็เริ่ม เฮ็ดขึ้นมาสิบอันเลย อ่าใครจังไดติดต่อมาเด้อตัวดูดเนาะมีอยู่สิบชุดตอนนี้แล้วก็ตัวนี้สิเฮ็ดให้จัก สิบชุดแล้วตัวที่ ใส่โซ่ให้ง่ายขึ้นเนาะตัวนี้เนาะ สั่งให้สำหรับคนพิเศษอ่ามันฮ้อนอยู่เลย <laughs> มันก็ฮ้อนอยู่เลยเนาะอ่าวิธีการเนี่ยเนาะก็เอาก็ เอาตัว เข้านี่เข้าไปก่อนเนาะเข้าเข้าไปก่อนขันให้สุดพี่น้องขันให้สุดแล้วก็ ทำการเอาออกเนาะอย่าลืมถอดปิ้นอ่าใกล้ๆนี่นะ อ่าถอดริมนี่ออกก่อนนะปิ้นอ่าฟังผมก็ถอดด้วยกันนะแล้วก็เคลียร์ อ่าเคลียร์พวกต่างๆออกให้เบิด อ่าถอด ข้อไอ้ตัวนี้ตัวอ่อนปอกข้อนี่ออกก่อนแล้วก็คลายน็อต ให้เรียบร้อยว่าซั่นเนาะถ้าว่าคลายน็อตก็ดึงบ่ออกแล้วพี่น้องเนาะอ่าฟังคุณก็จะมีปิ่นมามีบุหรี่ถอดแล้วกันบุหรี่กันน็อตสี่ตัวอ่ะนำไปตัว เห็นบ่อ่ะเอาให้เบิ่งข้อละค่านี่ทำไป เริ่มเห็นรถแห้งละ นี่ก็คือปอกมันนี่สั่งมาเนี่ยเฮ็ดมาสิบอันนี่เนาะ เฮ็ดให้คนพิเศษ เพิ่นอยากได้เนาะอันมาฮอดร้านอยากได้ของขายบริจาคมา อ่าเฮ็ดพอดี บริจาคเฮ็ดให้มัน เฮ็ดให้ได้แล้วป้าว่าซั่น เอาเงินไปให้เลยว่าซั่นเอา <laughs> ได้ได้เฮ็ดให้เนาะสำหรับคนพิเศษเอาเอาใส่ตัวนี้แล้วก็อย่าลืมใส่น็อตตัวเมียเนาะเอาเคลียร์เบิดแล้วดิ เอาขันตัวนี้ปุ๊บเนาะมันก็สิดูดออกมาเองอ่าขันเข้าไป มันก็ดูดเข้ามาเอง หากระมือแล้วขัน กระมือยังกันกุญแจเลื่อนก็ได้เนาะตอนนี้แบบสายเนี่ยขันไป ประมาณเบอร์เท่าไหร่สามสองครับประมาณนี้เนาะเอา พอขันไปก็ดูดออกมาได้นี่คือ เครื่องมือสำหรับดูดปลอกลูกปืน ของ มือนี้ป๋าให้ให้เด้ออ่าคือสิรออีบัตรน่ะเนาะ <laughs> หลายมือแล้วเออสองสามมือแล้วเพิ่นคือสิคิดอยู่เนาะอันใดบ่เนาะว่าซั่น <laughs> เงินกระจายไปให้แล้วเนาะอาจจะได้ก็ขอบคุณหลายๆที่ อ่าอยากได้เนาะเข้ากับเฮ็ดให้เนาะ เอาสร้างให้เด้อ เครื่องมือนี่ก็สร้างให้ปีหน้าจะมาจักสิบห้าตัวเนาะ เอ่อปีนี้เฮ็ดให้ซำนี้ล่ะปีหน้าสิเฮ็ดใหม่เนาะใครอยากได้ติดอ่าจังติดต่อมาเอาอ่าใครโชคดีก็ใส่เนาะตัวมือเครื่องมือตัวนี้สำหรับใส่ ใส่โซ่ง่ายขึ้นเนาะเอา ตัวนี้ พันหนึ่งเด้อ ตัวนี้ประมาณพันห้าเนาะเฉลี่ยประมาณพันห้าเอาเลือกเอาให้ยังไงตัวใดก็จังเลือกเอา ติดต่อกันมาเอาครับ ขอบคุณอะไรครับ